เรื่องเล่าผี โรงแรมริมทะเล ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมามีการสร้างโรงแรมหรูแห่งใหม่ใกล้ชายหาดที่โด่งดังในประเทศไทย โรงแรมนี้ถูกออกแบบให้มีความทันสมัยและสวยงามตั้งอยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่สวยงามของทะเลและภูเขา แต่มีเรื่องเล่าที่ทำให้ลูกค้าบางคนชวนให้นึกถึงความลี้ลับที่ซ่อนอยู่ในโรงแรมนี้ คืนหนึ่งนักท่องเที่ยวคู่หนึ่งได้เข้าพักในห้อง 308 ซึ่งเป็นห้องที่มองเห็นวิวทะเลได้อย่างชัดเจน พวกเขารู้สึกตื่นเต้นกับการพักผ่อน แต่ในคืนแรกที่เข้านอนกลับมีเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นมาจากมุมห้อง ช่วยฉัน เสียงนั้นทำให้พวกเขาตกใจตื่นขึ้นมา แต่เมื่อหันไปดูรอบๆกลับไม่พบอะไร ในคืนต่อมาเสียงกระซิบนั้นกลับมาอีกครั้งมันดังขึ้นเรื่อยๆพร้อมกับเสียงคลื่นซัดเข้าหาฝั่งพวกเขาเริ่มรู้สึกหวาดกลัวแต่ยังคงบอกตัวเองว่าอาจจะเป็นเพียงเสียงลมหรือจินตนาการของพวกเขา จนกระทั่งคืนที่3เสียงกระซิบได้เปลี่ยนไปเป็นเสียงร้องไห้และมีเงาผู้หญิงในชุดขาวปรากฏขึ้นที่ปลายเตียงเธอมีใบหน้าที่เศร้าซึมและราวกับเธอกำลังมองหาสิ่งที่หายไปช่วยฉัน ฉันติดอยู่ที่นี่ พวกเขาสัมผัสได้ถึงความเศร้าในเสียงของเธอ ทั้งคู่ไม่รอช้ารีบลุกขึ้นจากเตียงและวิ่งออกจากห้องไปที่ล็อบบี้เพื่อบอกพนักงานเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นพนักงานดูตกใจแต่กลับบอกกับพวกเขาว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นบ่อยครั้งมีผู้เข้าพักหลายคนที่เคยสัมผัสกับประสบการณ์คล้ายๆกันในห้องเดียวกัน พนักงานเล่าให้ฟังว่าก่อนที่จะสร้างโรงแรมนี้เคยมีบ้านหลังเก่าอยู่ที่นี่ซึ่งเคยเป็นที่อยู่อาศัยของหญิงสาวคนหนึ่งที่ว่ายน้ำในทะเลแล้วจมน้ำเสียชีวิตเมื่อสร้างโรงแรมใหม่วิญญาณของเธอก็ยังคงวงเวียนอยู่ที่นี่เพื่อหาใครบางคนที่สามารถช่วยให้เธอหลุดพ้นจากความทุกข์ ในที่สุดนักท่องเที่ยวคู่หนึ่งจึงตัดสินใจที่จะออกจากโรงแรมในตอนเช้าทันทีหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพวกเขาไม่กล้ากลับไปที่ห้องอีกขอให้เป็นเพียงเรื่องเล่าที่ชวนขนลุกและสร้างความประทับใจให้กับพวกเขาในขณะที่โรงแรมแห่งนี้ยังคงเปิดให้บริการเงาของหญิงสาวยังคงอยู่ที่นั่นรอคอยใครสักคนที่อาจจะช่วยให้เธอได้หลุดพ้นจากโลกแห่งนี้สักวันหนึ่ง